ไอ้นั่นคิดทำไมเนี่ยโอ้หนักหนักและอาการ หนักคลันเลย
อันมารีขั้นที่100
What the fuck ดีกว่าเพื่อ
เย็นน้องเย็น
เจนไว้ก่อน
อุ้ยจะล
เซนถ้าเราเอาลิงก์เข้าไอเนี่ยไปใน TikTok เนี่ยบอกว่าเรา stream ทาง YouTube เนี่ย เราจะโดนไหมจะบินไหม
อุ้ย รออะไรอ่ะพี่
บินเหรอ จริงดิ
ไม่ถ้าเกิดเอา TikTok มาไว้ใน YouTube มันไม่บินหรอกพี่แต่ถ้าเกิดเอา
แต่ถ้าเอา YouTube ไปใน TikTok อะ
รออะไรอ่ะ
บินเหรอ
ใช่
บินแบบถาวรเลย
ไม่รู้ดิอาจจะโดนเตือนก่อนมั้ง
แล้วมันจะขัดแย้งกันทำไมวะ นะ
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย
วอยบองไว้บึ้ง เออ
อะไรวะ
กลับมาละ ตัดซื้อมา
ำเมททำอะไรเออใช่
เชื่อน้องเมย์ทำอะไรไม่รู้ทีมกูเนี่ย
ใช่ไหม
ป่าก็ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
โลแม่งเล่นดีกว่าเยอะเลย
จริง จริงน้องจริงจริง
แพนด้ามันอะไร ภาษาอะไรวะเนี่ย โดนร้านอีกเจริญ
เปิดเพลงจีนช่องกูจะบินไหมเนี่ย
ละลำไงละลำไง ลำมวยไทยกิ๊ก อ้าว
ไอออลาเอนี่เป็นลิขสิทธิ์ไหมวะเพลง
เฮ้ย
ลิขสิทธิ์ไปแล้วเหรอ
ใจเย็นเฮ้ย
จริงเหรอลิขสิทธิ์เหรอ
ลองไปเปิดดูเนี่ย
มันเป็นเอ้ยเพลงดังด้วยนะพี่รู้ไหม
อ้าวไอ้เฮีย จริงเหรอ
ใช่เพลงไอ้นั่นเลยนะเพลง
เพลงระดับแบบ top โลกเลยอะ
เออ
ขนาดนั้นเลย
เพลงอะไรวะ Sweet Weather เนี่ยจำได้ละ
ถ้าเปิดนี่คือ
โอ้ยเกือบ
มันเป็นเพลงจีบสาวพี่
อ๋อ ออลาเอเนี่ยนะ
เอาได้เกิดพี่ไปฟังเพลงเต็มของมันเนี่ยแหละมันจะเป็นเพลงจีบสาวดีๆนี่ ประมาณว่าแบบมันหนาวแล้ว
อ๋อ
กอดกันดีกว่า
อ๋อ อ๋อ ไหนเนี่ยจบยังเนี่ย
เพิ่ง7 นาทีเองอะ
โอ้ รอจนลูกบวชแล้วกู ตายลูกกูไม่บวชก็เถอะ
นี่ก็ตีป้อมสิหยุด
ไว้
ไป
บงไว้จึงจึงใจได้เจอเจ้าจี ถ้าเรารุนดูดเลือดไปมันจะทำให้เราวิ่งช้า
ยังอยู่ยังหวังไว้คนตีไหม
<laughs> ทีหม้อไอสัตว์ แล้วก็จะออกเป็น ธนูนี แบบนี้ไปเลยดีกว่ายังไงแล้วก็ตายเกิดไปก็เท่านั้น ตายเกิดแล้วก็ตายก็ตายก็เกิด เสียเวลาเสียน้ำตากันไปเท่าไหร่ หากยังมีแรงยกแขนขึ้นมา
กินให้เอาฝั่งเลยว่า
ซับน้ำตาตัวเองไว้ ไม่มีวลีจะสายเกิน
โอ้โหโดนลุมสี่ โอ้ย
โอ้ก็ต้องเสีย150จำเถอะเสียไปเถอะ
ไอ้เหี้ย แม่งด่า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 กันไปด่ากันมาไอ้หยานแม่งพิมพ์หลอนเฉยเลย หลอนแม่ เออ
หลอนแม่ก็มา
ศึกนี้ไม่ยอมจริง
เสียไม่ได้
ๆแล้วแบตกูก็ไม่ ตึงจริงๆเหลือสาม
เสียไม่ได้ โว้ยบองที่ถึงกันแมวเดี๋ยวดีลิขสิทธิ์ เป็นฟิกแล้วกัน
โอ้เป็นออกไป
ง่วง จะไม่ค่อยได้นอนช่วงนี้
พลังโจมตีบวกแรงคิ
ไปนั่งดูไอเซนเลยดีกว่า
ทำไมมันต้องมาฟาร์มป่าผมเลยวะป่าผมมันมีอะไรดี
ป่ามันก็มีดีทุกอย่างอ่ะ ทำให้มึงไม่เกิดอะไรประมาณเนี้ย
แต่ผมเกิดแล้วอะ แต่มันก็ยังจะมาป่าผมอยู่อะ
เกิดบ่อดิ
โอ้ยอีก
เฮ้ยแม่งใบหยันแม่งดีฟอุ้ยใบหยันแม่งแรงเกินยังไม่ทันได้กดอันติเลยอ๋อแม่งมีฟื้นฟูเลือดนี่หว่าก็เลยกดไม่ได้ ไม่กดผิด
ฟื้นฟูเลือด50%เอ้ย ห้ามฟื้นฟูไม่ใช่
น้องต่อย เฮ้ยไม่ได้ละเนี่ย จะลำจะ ลำเลย
ไม่ได้ รู้สึกว่า YouTube แม่งปิดการมองเห็นได้ปะ ใช่ไหมเซน
หึ
เปิดกระเป๋ากู
ธรรมดาพี่
โอ้ยกระเป๋าโอ้ย
เฮ้ยเอนโซแม่งตึงว่ะแม่ง
เอนโซเอนโซ
ยกหลบฉกกระชากหยานเอ้า ไอ้เหี้ยโดนโจ๊กหมูระเบิดทีไส้แตก
ไว้บงจริงๆไว้บึงจริง
โจ๊กเกอร์แม่งโกงว่ะแม่งกัน damage กายภาพ skill ผมแม่งตีไม่เข้าอ่ะ
เอ้าเฮ้ย แปลกแฮะ ก็ Arena of Valor แต่ของพี่มันไม่ขึ้น มันหมายความว่ายังไง GM หึ กูอยู่ภูมิภาคไหนเนี่ย ตั้งค่าภูมิภาคด้วยเหรอเนี่ย โอ้เข้าช้ามากเลย
โอ้โหโคตรเหลี่ยม
การที่เราว่า
โคตรเหลี่ยมโคตรโกงโคตรอันตราย
เซนเนี่ยพี่อยู่ในเกมเนี่ยพี่เห็นเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่ <laughs> แต่กูดูมึงอยู่นะ
เอา มาดูผมไหมเนี่ย
จริง ดูเองไง ตาย ตาย เยสไอเซนได้คิวว่ะ ปึ้ง
พี่ดูย้อนหลังไหมเนี่ย
ย้อนหลังหาอะไรเนี่ย ดูเรียวไทยอยู่เนี่ยตอนนี้มึงกำลังตีคลิปอยู่
เรียวไทม์อะไร ตอนนี้ผมตายอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ20 วิ
อ๋อ ต้องเร็วๆไป ตายเหรอไม่เห็นมึงตายเลยอะ
มาเดี๋ยว เออ
ตอนนี้เกมอยู่ที่กี่นาทีอะ
ไม่เอา Infinite Flame 17 19 วิ20 วิ
อะไร กี่นา
17ไง17 นาที
17 นาที ตอนนี้ไอ้เคียแม่ง เคมันทำให้ช้ากว่า 20วิ
17 นาทีครึ่ง
ประมาณ30 วิเลยแหละ
ดีเลยจัดตอนนี้ผมเกิดแล้วนะเกิดมาเคลียร์คลิปนะ
ไหนวะไม่เห็นมึงเลย มึง
อุ้ยของขี้มาแล้ว
ไหนอะแบบ real time ของมัน
ตายแล้วเพิ่งเกิดมาก็ตายแล้ว
ไม่เห็นแบบ real time เลย Jesus
โจ๊กเกอร์แม่งกระโดดไกลเกินนะแพทนี้อะ
นะ
ไม่เล่นแม่งอะ
เวอร์เวอร์ไม่เกินขนาดนั้น
พี่
วะ
หนักกว่านั้นก็คือแบตผมหมด
คือ
แบตหมด
ช้าดิน้อง ว่าจริงๆใน YouTube แม่งหนักกว่า TikTok อีกแม่งเดี๋ยวนี้ YouTube ไม่มีใครเข้ามาแล้ว ทำไมวะน้อง
ถูก
ทำไม YouTube มันล้างได้ขนาดนี้วะ
มัน
เนี่ยขนาดเนี่ยพี่ดู
มันไม่นิยมไง TikTok มันแบบมันเพลินมันแบบมีคลิปใหม่แบบมีคลิปไม่ซ้ำ
เออปิดแม่ง
YouTube มันก็แบบ อะไรเนี่ยหนึ่งวันลงทีหนึ่งวันลงที
เก่าไปแล้ว